อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้
เอาเมื่อวานเห็นไอ้พี่ปุ้ยได้
มา เตี้ย
ปลาชะโดมังนี่บ่
แม่นครับหมอไอ้บอนี่นะครับแต่ว่าไอ้กะน่าจะมีครูอยู่นะครับเนาะ
บ่
คิดว่าร้องเบิ่ง
ว่าจะเอาไป หาครูมันจากหน่อยได้นี่
แต่เมื่อวานนี่เป็นเบ็ดใหม่ไทยด้วยครับ อ่าลองเบิ่งไอ้เบ็ดไอ้เนาะ
เนื้อปลอมนี่แล้ว ลองเบิ่งกันนะฮะครู
ครับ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 ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ครับ
ไปใส่วะ ไปใส่วะ
ตอดบ่ครับตอดบ่ครับ โอ้เห็นตอดมีมีตอดตุ๊บตุ๊บอยู่เนาะน่าจะมีนะครับเนาะ ครับผม
หาใหม่ก่อน กินอยู่เมื่อกี้นี่ เกือบได้พี่น้องเอ้ย หามันเอ้ย หามีครูมีครู ไม่เอ้ยจะโดไหม ก็ได้วะ ครูเนี่ย
นี่เฮ็ดหยังท่านสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยมาอย่างนี้
ท่านหยุดสิรับแท้
มาอย่างนะครับ
มาลักตกปลาอยู่ค่ายละบาดเนี่ย
มาอย่างอ่ะ
มาใส่เบ็ดนี่แล้วเนี่ย
โอ้ยผมเห็นพี่ปุ้ยได้กระโดผมก็อยากได้แต่เนาะ
มันบ่ได้หรอกจังสิเดี๋ยวผมสิใส่เบิ่งนี่ตัวอย่างมันกินเบ็ดหมู่นี่ปลาน่ะ
ได้เบ็ดว่าได้ได้เงี้ยอย่างนี้ เอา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  หาเบิ้งผู้ใดที่ได้
มันบ่กินเบ็ดแบบของฝรั่งมันกินกินเบ็ดของคนไทย
เอาเอาเอา
เอ้ย
เบ็ดเจ้าจะคันหนึ่ง
เดี๋ยวจะเบิ่งนี่สามขั้นนี่ละ
เอาลองเบิ้งผู้ใดที่ได้
อ่า เดี๋ยวจะเสียไปเบิ่งนะ
หาเบิ้งหาเบิ้งผู้ใดได้
อ่า
โอ้
นี่
เบ็ดฝรั่งกับเบ็ด เบ็ดไอ
เอาเอาหลังเดียวพ่อไป
หลังเดียวบ่
บ่ได้ท้าทายหรอกไป
บ่เกียบกันนะ
เอาสามหลังเอาสามหลังรถไป
เอาเอาเอาสามหลังกับสามหลังผมเอาเบ็ดคันเดียวนี่ละ ผู้ใดที่ได้เอา
นะ
เอาปลาอย่างนี้ไปเอาปลาโดได้นี่
ว่ายได้ปลายังเอาปลานั่นแล้วผม
บ่ เอาปลาโดได้นี่เอาปลาโดกับปลาคอได้นี่
เออ เดี๋ยวหาเงี้ยก่อน เดี๋ยวเงี้ยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก็รู้ว่ามีปลาโดเนาะหม่องนี้ เป็นที่ปุ๋ยได้ตัวบอกไงเนาะโอ้
เอานี่ครับพี่น้อง นี่หลังนึง เอาใส่อีกหลังนึงวะ
เอาโลดเอาโลด
ใกล้กันหมดปะ
ผมผู้ใดที่ได้เอาครับ
พาพิสูจน์ให้เบิ่ง แตกแล้วไป
โอ้
อ้าวตัว
ครับ ผมตกเป็นชั่วโมงบ่ได้
อืม ก็บอกไงเลยพี่น้อง
เอาทิดหลาไปใส่ข้าวเดียวเนาะ เบิ้งหุ่น
สุดยอดเลย
โอ้
มันบ่กินเบ็ดฝรั่งยังว่าผมว่าปลาหมูนี่มันกินเบ็ดไทยยังว่า
ปลาดุกครับปลาดุก
เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งอีกจังน้อยสิไปยามเบิ้งครับพี่น้อง
โอ้
นี่หลังแรกแล้วนี่ผมเบิ่งหันผมใส่ข้าวหนึ่งผมก็ย่างขึ้นไปกินกาแฟทั้งเทิงไหม ย่างลงมามันติดหรอวะนี่ไหม เดี๋ยวสิเบิ้งอีกหลังหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
โอ้ได้แล้วแต้มหนึ่ง
ครับได้แล้วหนึ่งแต้ม
ผมพันได้จากแต้มเดียว
เออ
ไปใส่ไม้บัดนี้
ใส่ไหม
ปกติตกอายุนี่ละ ตกอีกแล้ว อันใดก่อน ไม่ เอาเอาทีละ
เฮ้ย
ปลากินเบ็ดแล้วนี่
เอาอีกหรอวะ
นี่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 
ใส่ดิดิ จังหวะ
โอ้ เอาอีกแล้วตัวแรกตัวแรกว่าท่านใด
ผมว่าแล้วยังว่าโอ้ ยมันมากินเบ็ดฝรั่ง
ตัวแรกว่าท่านใดเอาอีกแล้ว
มันกินเบ็ดไทยมาปลาดุกนี่โอ้ย
พูดเอาอีกแล้ว
แสดงว่าสางนี่ปลาดุกสิหลายแล้วพี่น้องเด้อ
พอ พอว่ามีนี่ หุ่นได้อีกแล้วพี่น้อง
ปลาดุกไหม ปลาดุกมีแต่ตัวไข่ๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย้
โอ
เดี๋ยวนะ ผมแน่พี่น้องมีแต่ตัวไข่ๆเลยปลาดุกโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องมามามาแต่เรากินแรงเหรอเฮ้า เว้น นะ